ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป
ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป
เอาใหม่ อ่ะสงสัยผมชี้แจงไม่รู้เรื่อง เอาใหม่ คนที่สองดูคนที่หนึ่งเขาทำอะไรก็ทำตามเขา คนที่สามอย่าไปสนใจสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้สนใจคนที่สอง คนสุดท้ายสนใจคนนี้นะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะอ่ะสามสี่ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้
ชิปปี้ชิปชิปปี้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 
เดี๋ยวผมจะทำเองทีนี้
โอเคค่ะสามสี่ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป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 
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ทำได้ไหมฝั่งนี้ทำได้ไหม
ทำได้ไหม
ทำได้ไหม แต่ทีนี้ คนแรกเป็นคนคิดท่านะ
เออ
คิดท่า มีหน้าที่คิดท่าอย่างเดียว
มากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้น
คนที่สองดูคนที่หนึ่ง คนที่สามคนที่สองดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงคนสุดท้ายนะครับ จนกว่าจะถึงคนสุดท้าย อ่ะขยับมานี่ดีกว่า มาตรงกลาง มาตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางอ่ะเชิญเชิญเชิญ
เร็วเร็วเร็ว
เอาแค่นี้ก่อน มันยาว ขยับมาอีกนี่ มาตรงครูนี่ โอเค ขยับมา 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 อ่ะดูดีๆนะ ดูดีๆนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะ คนสุดท้ายอาจจะสบายหน่อยเนาะ เนาะแอนอะไรนี่แอนฟิลอาจจะสบายหน่อยทำไมถึงว่าสบาย เพราะว่ามันไม่ถึงคนสุดท้ายสักที คนแรกคิดท่านะครับ คิดท่า ไปทีละท่านะครับเอามือกลองพร้อม คนเต้นพร้อม พร้อมหรือยัง
พร้อมไหมพร้อมไหม
ทำยังไง พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น
โอเค พร้อมไหมพร้อมไหม
เงียบ
พร้อมคนเดียว เอาดีๆเอาดีๆ ขอความร่วมมือเอาดีๆอันหนึ่งสองสาม
พร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะน่าจะพร้อมแล้วเนาะ คนแรกพร้อมไหม พร้อมแล้วนะครับอ่ะคนที่สองเตรียมตัว เดี๋ยวทำท่าเพื่อนไม่ได้อ่ะชิปปี้ชิปสามสามสี่ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป
ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิ ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป
เดี๋ยว
ชิปปี้ชิป
ให้คนนี้ทำเสร็จก่อน คนนี้ค่อยทำแล้วคนนี้ทำเสร็จคนที่สามค่อยทำแต่ให้ดูคนที่สองนะให้ดูคนที่สองนี่ก็ดู อ่ะคนแรก คนแรก คนแรกสบายหน่อย แต่มีหน้าที่คิดท่าอย่างเดียวอ่ะสามสี่ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิปท่าใหม่ท่าใหม่ ชิปที่สองเราต้องได้ท่าที่สองนะ ชิปที่สองอันนี้ได้ท่าที่หนึ่งนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม อ่ะ เอาใหม่ อ่ะสามสี่ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิป
ปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิปชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป
คนแรกคิดท่าน่ะ สงสารคนสุดท้ายหน่อย สงสารคนสุดท้ายหน่อย มันทำไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือให้เป็นตัวอย่างเนาะ ก็ปรบมือให้เพื่อนๆกลุ่มแรกครับผมอ่ะเชิญ
เชิญเลยค่ะ